ทำ6อย่างนี้จะขอสินเชื่อขอกู้เงินสถาบันการเงินธนาคารมีโอกาสผ่านได้อย่างง่ายๆแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันว่า6ข้อมีอะไรบ้างอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเท่าแก่ใหม่ไว้นะครับท่านจะได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจช่องทางในการที่จะสร้างรายได้รวมถึงโอกาสในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆด้วยครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับช่องเท่าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแนวทางในการที่จะสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมมี6วิธีที่จะมาแนะนำให้สำหรับท่านที่ต้องการจะกู้เงินนะครับเตรียมตัวไว้ก่อนที่ไปกู้เงินหรือไปขอสินเชื่อใดๆก็แล้วแต่นะครับ6สิ่งต่อไปนี้ครับถ้าท่านทำไว้เนี่ยเมื่อถึงเวลาท่านไปขอกู้เนี่ยโอกาสที่ท่านจะกู้ได้ผ่านเนี่ยมีอย่างแน่นอนครับ6สิ่งที่ว่ามีอะไรบ้างมาดูข้อที่1กันเลยครับ สิ่งแรกที่ท่านจำเป็นจะต้องทำก็คือท่านต้องเปิดบัญชีธนาคารนะครับเพราะว่าตัวบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นแรกๆเนาะในการที่ทางธนาคารเนี่ยเขาจะตรวจสอบสถานะทางการเงินของพวกเรานะครับถ้าสถานะทางการเงินของเราดีนะครับมีเงินฝากเป็นประจำนะมีเงินฝากเป็นประจำมีถอนออกบ้างนะครับมีฝากเข้ามานะครับมีเงินที่ฝากอยู่ในธนาคารเป็นจำนวนมากกว่าเงินที่ถอนออกนะครับแล้วก็ฝากไว้เป็นเวลานานๆนะครับมันเป็นการยิ่งตอกย้ำให้ทางสถาบันการเงินนะครับเขาเห็นว่าเครดิตของเราเนี่ยดีนะครับเงินสวยเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้นครับท่านไปเปิดบัญชีไว้นะครับจะเป็นธนาคารไหนก็แล้วแต่1 2 3 บัญชี ถ้าจะให้แนะนำเพิ่มท่านต้องการจะกู้เงินกับธนาคารไหนนะท่านก็ไปเปิดกับธนาคารนั้นไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยครับเราได้เป็นการผูกมิตรผ่านบัญชีธนาคารนะครับเช่นท่านวางแผนอยากจะกู้ซื้อบ้านท่านก็อาจจะต้องไปเปิดไว้กับธนาคารทางด้านเรื่องของอาคารสงเคราะห์นะครับ เรื่องของการลงทุนนะครับถ้าเป็นภาครัฐท่านอาจจะไปเปิดไว้กับธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยนะครับหรือในภาคของเอกชนนะครับไป SCB นะไป KBank นะครับไป Exim Bank นะครับหรือธนาคารเพื่อการส่งเสริมทางด้านวิสาหกิจนะครับ SME Bank อย่างเงี้ยครับไปเปิดบัญชีไว้แล้วก็นำเงินเข้านำเงินออกนะครับจะทำให้ธนาคารเนี่ยเขาเห็นเครดิตของเราและจะช่วยให้เราสามารถกู้เงินในอนาคตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องที่2ที่ ถ้าท่านมีและท่านทำเนี่ยมันก็มีโอกาสกู้ง่ายก็คือว่าหน้าที่การงานของท่านนะครับเท่านี้ครับท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนแนะนำให้ท่านเนี่ยยังคงทำงานอยู่นะครับ อาจจะหางานพิเศษอย่างอื่นทำนะครับหรือหารายได้เสริมนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่งานประจำในยุคปัจจุบันนะครับผมแนะนำว่า ทำไว้นะครับยิ่งเรามีหน้าที่การงานดีๆนะมีเงินเดือนสูงๆนะครับ เป็นระดับหัวหน้างานเป็นระดับผู้จัดการนะครับระดับที่ใหญ่ขึ้นความน่าเชื่อถือหรือเครดิตของเราก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากตำแหน่งแล้วครับบริษัทที่เราทำอยู่นะครับถ้าบริษัทมีชื่อเสียงนะครับอยู่ในระดับมหาชนนะครับหรือเป็นที่รู้จักนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือบริษัทเหล่านี้ครับก็จะทำให้เราสามารถจะกู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะ1ครับ1เครดิตหน้าที่การงานของเราดีมีความมั่นคงเวลาทางสถาบันการเงินก็พิจารณาก็ดูว่าเราเนี่ยมีศักยภาพในการจ่ายไหมในส่วนของบริษัทที่เราทำมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นครับเท่านี้ท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนเครดิตตำแหน่งการงานของท่านเงินเดือนของท่านมีผลกับการพิจารณาของทางธนาคารนะครับก็ทำตรงนี้ไว้ข้อที่3ผมแนะนำให้ท่านลองใช้วิธีการในเรื่องของการที่จะผ่อน สินค้าบางสิ่งบางอย่างบ้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเงินสดนะฮะท่านอาจจะมีบัตรเครดิตนะครับเพื่อที่จะไปผ่อนนะผ่อนอะไรผมยกตัวอย่างเช่นผ่อนรถนะฮะ ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างนะครับถามว่าทำไมครับ ทางธนาคารเนี่ยหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนซื่อตรงนะครับมีการจ่ายค่างวดตรงไหมนะครับ ตรงนี้ครับแน่นอนครับเวลาเราผ่อนสินค้าอะไรต่างๆมันก็จะไปมีข้อมูลปรากฏอยู่ใน บริษัทเกี่ยวกับเครดิตนะหรือเครดิตบูโรนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นครับถ้าเราผ่อนตรงเนี้ย มันก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในการที่ผ่อนชำระต่างๆนะครับมีศักยภาพในการที่จะจ่ายอนาคตถ้าเราบอกว่าเราอยากจะซื้อรถอยากจะซื้อบ้านมันก็จะใหญ่ขึ้นเขาก็จะมาดูจากเบสพื้นฐานตรงนี้ว่าโอเคเล็กๆเราผ่อนให้เขาได้ไหมนะครับถ้าเราผ่อนได้ เดี๋ยวชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับหน้าที่การงานเราดีนะครับเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาในการที่จะให้กู้ หรือให้สินเชื่อในปริมาณที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะแนะนำนะครับมีบัตรเครดิต ลองผ่อนชำระสินค้าบ้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจ่ายสดนะครับและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำกันอยู่สำหรับในเรื่องนี้นะครับ อันที่4นะครับข้อที่4ถ้าท่านทำสิ่งต่อไปนี้โอกาสในการกู้ในอนาคตเนี่ยมีได้มากอย่างแน่นอนบัตรเครดิตนะฮะ บัตรเครดิตไม่ใช่ว่ามีไม่ดีนะมีดีแต่ว่าถ้าท่านจ่ายแบบสเปะสปะฟุ่มเฟือยเนี่ยอันนี้มีปัญหากับชีวิตท่านแน่นอนนะครับแต่ถ้ามองในมิติของการที่ท่านจะลงทุนมองในอนาคตครับการที่ท่านมีบัตรเครดิตเป็นเบสพื้นฐานของเครดิตหรือความน่าเชื่อถือให้กับท่านเพราะธนาคารเขาจะออกบัตรเครดิตให้กับเราเนี่ยเขาต้องพิจารณาข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่ผมว่ามาแล้วนะครับไม่ว่าเป็นหน้าที่การงานเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับการผ่อนชำระต่างๆอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ สมัครบัตรเครดิตนะฮะ จะเป็นธนาคารไหนก็ได้นะครับที่ท่านใช้บริการอยู่นะครับและถ้าจะดีมากยิ่งขึ้นลักษณะของบัตรเครดิตนะผมก็แนะนำว่าให้ท่านใช้ เป็นประเภทประเภทไปนะครับเช่นบัตรนี้ใช้ทำเรื่องของซื้อนี่บัตรนี้ใช้เรื่องของการเดินทางบัตรนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารมันจะได้บริหารจัดการเรื่องของบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับขณะเดียวกันครับบัตรเครดิตเหล่านี้อย่าไปใช้แล้วเราทิ้งเนาะทิ้ง ผมใช้คำว่าสมมติเราเป็นหนี้อยู่100 200หรือหลักพันเนี่ยแล้วเราไม่จ่ายเขาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นปัญหาเพราะมันจะไปเป็นปรากฏข้อมูลอยู่ในเครดิตบูโรด้วยนะครับเวลาเรากู้เงินมากยิ่งขึ้นเนี่ย เขาจะมีปัจจัยตรงนี้ครับเข้าไปในการที่จะพิจารณาในการที่จะให้ต่อไปอันที่5ครับก็คือการกู้ร่วมนะครับทางสถาบันการเงินธนาคารต่างๆนะครับจะให้สิทธิ์นะฮะ การกู้ร่วมด้วยนะครับและการกู้ร่วมคนที่มากู้ร่วมกับเราเนี่ยครับมันจะเป็นการยกระดับความน่าเชื่อถือนะครับให้กับตัวเรานะครับให้กับมูลค่าของเงินที่เราต้องการที่จะกู้ด้วยนะครับยิ่งเป็นคนในครอบครัวคู่สมรสเนี่ย พวกนี้ครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยกู้ได้ง่ายนะครับขณะเดียวกันครับ คนกู้ร่วมก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขามีในส่วนของที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมแนะนำมานะไม่ว่าเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเรื่องของเครดิตต่างๆนะครับมีดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ดูในส่วนข้อนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับท่านก็สามารถกู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะและข้อสุดท้ายข้อที่6นะฮะก็คือพยายามเลี่ยงนะครับเลี่ยงพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงประวัติเสียทางด้านการเงินนะครับอย่างที่ว่ามานะเราไปใช้บัตรเครดิตเล็กๆน้อยๆไปรูดนะครับนะดูใช้แล้วเราไม่จ่ายเขานะครับอย่างที่บอกพวกเนี้ยมันจะไปปรากฏอยู่ในข้อมูลในเรื่องของเครดิตบูโรนะครับวันครับ วันนี้เราเป็นหนี้หลักร้อยหลักพันแต่อนาคตเราอยากจะใช้เงินเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านกู้อสังหาอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินหลักร้อยครับมันจะทำลายโอกาสหลักแสนหลักล้านของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับเป็นหนี้นะครับก็จ่ายเขาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องคิดว่าไอ้เนี่ยมันคงไม่มีปัญหาหรอก อนาคตมันจะเป็นปัญหาที่จะผูกพันต่อไปด้วยนะครับและนี่ก็คือ6วิธีในการที่จะเพิ่มเครดิตให้กับตัวเองเพื่อที่จะวางแผนขอสินเชื่อกู้เงินต่างๆในอนาคตนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่าน กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับพร้อมทั้งแชร์เนาะไปไว้ในหน้าเพจหน้าไทม์ไลน์ของตัวท่านเองแชร์บอกต่อให้กับคนที่ท่านรักนะครับเพื่อเราจะได้ประโยชน์ข้อมูลต่างๆไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ